ทุกคนค่ะพรุ่งนี้เราจะทำไก่อบ ใบ อะไรใบเตย
ใบเตย
ไก่อบใบเตยนะคะ นี่ในนี้ลืมเลยค่ะลืมถ่ายคลิปนะคะ มีพริกไทยดำนะคะ กระเทียมนะมีพริกแห้งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะซอสถั่วเหลืองนะคะเกลือหิมาลายันน้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ สารทดแทนความหวานนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะมา อบนะคะกับตัวใบเตยนะจ๊ะ หมักไว้1 คืนค่ะ น่ากิน
โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่
อันนี้ใส่ไปก้อนเดียวค่ะก้อนความเป็นกุลสตรีของดิฉัน
มันทำยาก
นี่
อันนี้คือ
คุณเห็นไหมความปิ้นความไม่สมบูรณ์แบบนะคะนี่คือ
อ๋ออันที่เรียบๆนี่คืออันนี้คือแม่บ้านทำส่วนอันที่ปิ้นออกมา
เราเทรนกันมา นี่คุณดูไก่ที่ฉันห่อ นะ
โอ้โห
แม่นี้เราเพิ่งดูคลิปนะคะแล้วเราก็จะทำไก่แบบว่าไก่ห่อใบเตยให้มันดูแบบ
อืม
หอมขึ้น
แม่
คือคุณแม่บ้านบอกว่าชิ้นน่ะมันใหญ่ไปค่ะแต่ว่า มันก็ไม่พรรณนาเนาะว่าเราก็จะห่อเขาให้ได้อะไว้ง่ายนะ จะมีทั้งนึ่งนะคะจะมีทั้งนึ่งแล้วก็ทอดนะคะ
<laughs> โอ้โหแม่บ้านแม่สีเรือนจริงๆโอ
แม่สีเรือนมากคนมีบุญมาก
้แล้วไก่อันนี้คือหมักอะไรบ้างคะเนี่ย
เมื่อวานนะคะหมักกระเทียมพริกไทยพริกไทยดำ
โอ้โหหมักทิ้งไว้ข้ามคืนเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยทุกคนไม่ใช่งานเล็กๆอืม
งานฝีมือประดิษฐ์ประดอยเจ้าหนูน้อยเรือนงาม นี่จ้ะ มีอะไรมาไม่สวย มีอะไรมาไม่สวยโธ่
สวย
สวยงามจะตายเธอ
อืมโดยเฉพาะคนทำเนาะ
อันนั้นจริงที่สุดเลย
เออ
อันนั้นเถียงไม่ได้เลย นะมีข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่งนี่ก็มาจุ่มได้แล้วนะถ้าเกิดว่าแบบว่าไก่มันทอดเสร็จ
เออใช่เราต้องมีข้าวเหนียวนะพี่ดา
เดี๋ยว
อืม
โทรไปหาบุ๊กกินไหมคะ เอาไหมคะ
โอ้โหนี่ลงทุนขนาดนี้นี่ เราต้อง ข้าวเหนียวซะหน่อย
อ่ะโทรสั่งข้าวเหนียวด่วนตอนนี้ มามาช่วยกันห่อดีไหมคะ ห่อไก่ค่ะมา
นี่ห่อมาล่าแล้วลูก
ไม่ใช่ค่ะห่อไก่ ใบไข่เกาะ พูดติดเลยจ้ะห่อไก่ใบเตย
อ๋อไก่ใบเตย
นี่ค่ะมาถุงมือ
เราจะเป็นผู้รอกินอย่างอร็ดอร่อย อืม
มาใส่ถุงมือได้นะกลัวเปื้อน นี่นะคะคุณแม่สามีก็มาช่วย
อ่า
เอาแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะให้มาใส่ถุงมือใส่ก่อนนะว่า มันจะน่ากินขนาดไหน
มาม่าไม่ค่อยมีพรสวรรค์ในเรื่องการทำครัวซะด้วยนะ
นี่ออกต่อออกแล้วนะออกตัว
นี่ออกตัวเรียบร้อย อ่า
ห่อสวยกับคุณสิตาเฉย
<laughs> อันนี้คือ
นี่
ฝีมือครูสิตา อืม
เราต้องเอาก้านยาวๆมาเอาหมวด
เดี๋ยวดูสิตา
เหมือนโบนเลยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วมาก็เอาไก่ใส่ค่ะ
จับไข่ใส่
ยัดไก่ใส่ ใช่ ค่ะเสร็จแล้วมาเอาอันนี้ค่ะสอดลงข้างล่างค่ะ
อืม
อันที่มันไขว้กัน
อันนี้คือชิ้นแรกของคุณแม่
ใช่
คุณแม่มือสั่นไปหมดเลย
<laughs>
คุณแม่ตื่นเต้น คุณมาม่าตื่นเต้น ไม่เป็นไรค่ะม้าไม่ต้องสวยก็ได้ ได้
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องหรอก
ค่ะมายัดออกมายัง
แล้วนี่ก็ซุกเข้าไป
ไม่มาต้องเอามันออกมาก่อน
ชุลมุนชุลเก
มายังไม่เอามันออกมาเลย มันออกมาก่อน มาม่าบอกไปซื้อไหมลูกง่ายกว่านะลูกนะ
อืมอืม
นี่
ชิ้นนี้อร่อยที่สุด
ห่อเดียวจ้า
อืมแค่นี้เองเหรอคะลูก
เสร็จแล้วก็อันนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ใส่
อันนี้ก็กลับหลังค่ะ
อืม
ยัด ยัดกลับมาได้
โอ้มันไม่ใช่งานที่แบบว่า ง่ายๆนะทุกคนนะ
นะ ได้
โอ้กว่าจะได้หนึ่งชิ้นเนี่ยโอ้โห
มาบิดเอา
แล้วเสียบเข้าไปในนี้ใช่ไหมลูก
ได้ค่ะได้
อืมโอเค
เสียบได้หมดเลยเราจะเสียบตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราก็แกะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็แกะ
เออพอตอนกินก็แกะ
นะ เนี่ยเห็นไหมห่อไงก็ได้ค่ะไม่มีผิดไม่มีถูก
เอ
อืม
นะ
อ
ค่ะ
น่ากินโอ้ของมาก็สวยเหมือนปลาตะเพียนเลยค่ะ
ว้าว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน้
โอ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
นี่เป็นธรรมดาสวยเหมือนปลาตะเพียน
<laughs> ไม่ธรรมดานะจ๊ะ <laughs>
อันนี้ของพี่ดาเหรอ
สามารถทำได้
มาทำได้
สามารถเก่ง อืม
ทำได้ อืม
ตีกอล์ฟยังได้แชมป์เลยแค่นี้เอง <laughs>
<laughs>
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้องคนนี้ไปอบไม่ใช่อบอันนี้ไปนึ่งก่อนใช่
ฝากไปอีกน้อง
มาค่ะเอามาเลยนะคะ นี่นะ ว้าว นึ่งนะคะ ว้าวนี่ทุกคนมาดูใกล้ๆเขาน่ารักมากเลยนะ นะสำหรับใครที่แบบว่าใส่ healthy กลัวอ้วนนะคะก็ นี่เลยค่ะตรงนี้เป็นอกไก่ไม่มันนะแต่คุณเพร์ลชอบมันๆแต่ว่าไขมันในตัวเยอะแล้วดังนั้นต้องไม่มัน
อันนี้
นี่นะคะเดี๋ยวรอน้องสุกกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะเราก็จะเอาน้องลงไปเตรียมทอดไร้น้ำมันกันด้วยนะคะจะไม่นึ่งอย่างเดียวเพราะว่าคุณแฟนชอบกรอบๆแล้วอีกส่วนหนึ่งจริงๆก็ต้องไปลงน้ำมันนะพี่ดอก
ใช่ค่ะแม่
ฮะ อันนี้สำหรับเราหรือเปล่า healthy
อันนี้เป็นสูตรในวังค่ะแม่ขา
วังอีกแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นลูกหม่อมลูกเจ้าค่ะและไม่ใช่บุคคลธรรมดาแม่
คณะลิเกไหนลูก
จะมีการแบบว่าดูสิคะทุกคนถ้าสังเกตจะเป็นแบบไม่ได้ไก่ทอดธรรมดานะคะจะเป็นแบบมีการร้อยเรียงถักสานนะคะเป็นใบเตยนะว่าแม่เป็นใบเตย
ศิลปหัตถกรรมโอเค
ใช่ค่ะเป็นหัตถกรรมนะคะเป็นหม่อมปริกลงเข้าสิงแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ใส่น้องเข้าไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตั้งเวลาน้อง โอเค ที่เหลือรอค่ะ ทุกคนนี่เอิญฝนตกนะตอน นี่คือไก่ทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
เรามีแบบอันที่นึ่งด้วยใช่ไหม
มีแบบนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ท่านผู้ชมดูนะคะท่านผู้ชมดูใกล้เลย นะคะ คือแบบว่าต้องบอกว่าแอบชิมไปแล้วอร่อยเวอร์นะคะนี่ดูสิน้องแบบเครื่องเทศนะคะจุ่มกับน้ำซอสไก่ก็ได้นะคะจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ หอมเข้าเนื้ออารมณ์แบบข้าวเหนียวไก่อร่อยมากนี่ นะคะเดี๋ยวเรามีกับข้าวอย่างอื่นอีก
อันนี้คือ
ปูนึ่ง
โอ้โหสุดยอด
เต็มที่ไปเลย
จัดเต็ม
ด้วยหิวแล้ว
ลุย
ทุกคน นี่ค่ะที่รักนี่คือแบบนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะแกะแบบนึ่งให้ดูว่าน้องก็น่ากินไม่แพ้กันนะจ๊ะบอกเลยว่าแอบชิมไปแล้วนะคะดูนะทุกคนมีพริกมันจะอยู่ข้างในด้วยนะคือเรามีแบบพริกนี่จุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
โอ้โห โอ้โหเดินเข้ามาอีกทีเต็มโต๊ะไปหมด
ทุกคนคนทำขาย
โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหโอ้โหจัดเต็มของจริงทุกคน
ไม่ปลาอีกแล้ว
ดู อะไรต่อมีอะไรอะไรต่อมีอะไร
เต็มที่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ปลาอะไร
เนื้อปลากระพง
โอ้เนื้อปลากระพงอันนี้ปลาจระเม็ด
ค่ะ
อันนี้
ท้องปลาแซลมอน
ท้องปลาแซลมอนเสียบไม้ย่างเกลือ
อันนี้คือน้ำจิ้มหม่าล่า
โอ้โหโอ้โห
กินเถอะอย่าพูดเยอะเลย
อลังการแล้วแม่คุณ